ฮัลโหลคุณออม ทราบหรือยังว่าโครงการเราได้รางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะ
จริงเหรอคะท่านประธาน ยินดีด้วยนะคะ
เป็นเพราะโครงการเราใส่ใจกับคนพิการ มีทางเข้าบ้านสำหรับคนนั่งรถวีลแชร์
ค่ะท่านประธาน
แล้วก็ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคุณออมสินด้วยนะครับ
เอ๊ะ เรื่องอะไรเหรอคะท่านประธาน
คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เอ็ม ดี ของบริษัท ดูแลภาพรวมของส่วนกลางครับ
ท่านประธาน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วตำแหน่งผู้จัดการโครงการล่ะคะ
คงต้องเลือกเด็กของคุณเข้ามาทำงานตรงนี้แทนก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ มีอยู่สามคน แต่ละคนก็ความสามารถแตกต่างกันไป ถึงจะเพิ่งเข้าทำงาน แต่ก็ปิดการขายได้เป็นอย่างดี ท่านประธานจะให้หนูเลือกให้เลยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับคุณออม ผมไปเลือกเองดีกว่า ผมอยากได้ผู้จัดการที่ใส่ใจกับคนพิการ ไม่บูลลี่ ไม่ดูถูก มองว่าเขาเป็นภาระของสังคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
อะไรกันสามเดือนที่ผ่านมาการทำงานของพวกเราไม่เข้าหูเข้าตาคุณออมเลยหรือไงครับ
ใจเย็นๆสิ ที่ผ่านมาการทำงานของพวกคุณถือว่ามีผลงาน แต่การที่จะบรรจุหรือไม่บรรจุ มันเป็นการตัดสินใจของบริษัท แต่ทางเราก็ได้แจ้งล่วงหน้ากับพวกคุณจะได้มีการเตรียมตัว ส่วนเรื่องเงินเดือนเราจ่ายให้ปกติไม่ต้องกลัวค่ะ
พวกเธอก็ใจเย็นๆสิ ยังมีเวลาอีกตั้งเดือนหนึ่งที่พวกเราจะหางานใหม่
เงียบปากไปนะวาคนเขายิ่งหงุดหงิดอยู่
ฮัลโหล วันนี้โครงการปิดไม่มีบ้านขาย
เดี๋ยว ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ ตอนนี้เรายังเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะ
ว่าอย่าหน่อมแนมให้มากนักเลย สิ้นเดือนนี้เราก็พ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้วอยากทำอะไรก็ทำเถอะ หมดไม่มีไม่ขายอยากได้ไปซื้อเซเว่นนู่น
ใครโทรมาเหรอเดี่ยว
เออ พอดีมีคนโทรผิดครับโทรมาซื้อขนมจีบผมก็เลยบอกให้ไปซื้อที่เซเว่น
แล้วไป เออ พวกเธอช่วยไปต้อนรับลูกค้าหน่อยสิ
เอ้า ปกติเซลต้องไปขายงานแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ ทำไมครั้งนี้ต้องไปกันหมดด้วยเหรอคะ
อ๋อ พอดีลูกค้าเขานั่งวีลแชร์มา ก็เลยอยากให้พวกเธอไปช่วยดูแล มีอะไรหรือเปล่าบีม
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะ
ค่ะคุณออม
ว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
รีบตามไปล่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณลุง บ้านตัวอย่างหลังนี้พื้นที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ สามที่จอดรถค่ะลูกค้า
พิการ ยังอยากจะมาดูบ้านอีก
ฉันว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่าเดี๋ยว
สนุกสนุก อะไรอะบีม
ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ
แล้วระหว่างสามไซส์นี้ไซส์ไหนขายดีที่สุดล่ะลูก
อ๋อ ถ้าจะให้ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะคะ น่าจะเป็น
ไม่มี
บีม เธอพูดอะไรของเธอน่ะ
ว่าคุณออมเรียก
เรียกไปทำไมอ่ะ ฉันติดลูกค้าอยู่
จะไปรู้ได้ไง เจ้านายเรียกก็ไปสิ เดี๋ยวลูกค้าคนนี้ฉันดูแลเอง
เออ ก็ได้ ยังไงฝากดูแลลูกค้าด้วยนะ เดี๋ยว บีม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เธอก็ไม่ได้ขายงานเก่งไปกว่าพวกฉันหรอก เพราะถ้าเธอเก่งจริง เธอคงพ้นโปรไปแล้วแหละ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
คุณออมเรียกหาหนูเหรอคะ
หืม เปล่านี่ ฉันไม่ได้เรียกนะ
เอ้า ก็เดี่ยวกับบีมบอกว่าคุณออมเรียกหาหนู
เดี่ยวกับบีม แล้วลูกค้าล่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเดี่ยวกับบีมเป็นคนดูแลอยู่ค่ะ
ท่านประธาน
คุณออม
นี่ลุง พิการเหรอ ตั้งแต่เกิดเลยปะ
ไม่ใช่อ่ะ
หรอ ยังไงอะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ อยากรู้
เฮ้ยบีมเขาไม่กล้าเล่าอ่ะสงสัยจะอาย
นี่หนู ลุงมาคุยเรื่องบ้าน ไม่ได้มาคุยเรื่องส่วนตัว หัดมีมารยาทกับลูกค้าหน่อยสิ
ได้ คุยเรื่องบ้านเหรอ ลุงแน่ใจนะว่าจะมาซื้อบ้านแบบนี้อยู่
แน่ใจสิ แล้วทำไมหนูถามแบบนั้นล่ะ
ก็ ดูจากสภาพแล้วหนูว่าลุงน่าจะไปดูบ้านพักคนชราดีกว่านะ
จริงด้วยบีมลุงออกไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย
มารยาทเสียแบบนี้เป็นเซลล์ขายบ้านได้ยังไงเนี่ย
หลังไหนเนี่ยวะ
หลังนู้นค่ะคุณออม
เร็วๆหน่อยสิวะ
ค่ะค่ะ
ทำแบบนี้กับลูกค้าไม่กลัวโครงการเขาเสียชื่อเสียงเหรอ ลุงสามารถ complain พวกหนูได้เลยนะ
เชิญ ก็คอมเพลนไปสิ ไหนๆผมก็ไม่ได้ทำงานที่นี่ต่ออยู่แล้วไม่กลัวหรอกเว้ย
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้โครงการนี้เสียชื่อเสียงเพราะมันไม่บรรจุฉันเข้าทำงานเข้าใจไหมลุง
เข้าใจ เป็นบุญวาสนาของโครงการนี้เนาะ ที่ไม่บรรจุพวกหนูเข้าทำงาน
ลุง นี่กล้าว่าพวกฉันเหรอ
ปากดีอย่างนี้ไปดูโครงการอื่นฉันไม่ขายให้คนพิการ ไปอยู่นี่
มา
หนูจะทำอะไรกันอะ
ไป
หนู
หยุดนะ
ไปเร็วช่วยกันไปนี่เลย
นี่พวกเธอทำบ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็หนูกำลังบริการลูกค้าอยู่ยังไงล่ะคะคุณออมคุณออมไม่เห็นเหรอคะ
เธอรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
เขาก็แค่คนพิการที่มาหาบ้านพักคนชราอยู่ ถามทำไมเหรอครับคุณออม
เหรอ คุณลุงท่านนี้ เขาไม่ใช่ลูกค้า แต่เขาคือ ประธานบริษัทของเรา
ฮะ ประธานบริษัท
จริงๆแล้วฉันตั้งใจจะมาคัดเลือกผู้จัดการคนใหม่แต่ไม่นึกว่ากลับกลายเป็นการคัดเลือกพนักงานเลว ออกจากบริษัท
ก็ดีนะคะท่านประธาน ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
นั่นน่ะสิ
นี่จริงๆเราไม่ได้ตกงานเหรอเนี่ย นี่ เราทำตัวเองเหรอเนี่ย
นี่เราพลาดโอกาสในชีวิตไปเหรอบีม
โอ๊ยทำไงดีอ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะว่า ว่าที่ผู้จัดการคนใหม่
หนูเหรอคะคุณออม
ก็ใช่น่ะสิ
ขอบคุณนะคะคุณออม ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ยายว่าเป็นผู้จัดการ แล้วเราสองคน ตกงานทำไมอะเดี๋ยวทำไม
นั่นน่ะสิเพราะอะไรบีมเพราะอะไรเพราะอะไร
ความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
ว่านี่พี่ลูกหมูนะแฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
สวัสดีจ้ะ
พี่ปีเตอร์เคยเล่าให้ฟังว่าสวยตัวจริงสวยกว่าที่คิดอีกนะคะเนี่ย
ขอบใจจ้ะส่วนนี่วันน้องสาวพี่เองอายุก็น่าจะไล่ๆกันแหละ
สวัสดีจ้ะ
พี่ปีเตอร์
เออลูกหมู แล้วเรื่องที่เราคุยกันไว้อะ จะสรุปวันนี้ได้เลยไหม
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ลูกหมู เออ พี่กับปีเตอร์เราจะแต่งงานกันอะ
ฮะแต่งงาน
ทำไมหนูเพิ่งรู้อ่ะ พี่ก็กะจะบอกวันตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าพี่ตัดสินใจอยู่
เออน้องวัน เรากำลังจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ค่ะ เรื่องงานเธอเตรียมได้เลยนะปีเตอร์ส่วนค่าใช้จ่ายฉันจัดการเอง
ไม่มีปัญหาเลยค่ะพี่ลูกหมูเดี๋ยวงานนี้น้องวาเป็นแม่งานจัดเตรียมทุกอย่างให้เองค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะน้องวาน่ารักจริงๆเลย
เออพี่ลูกหมูคะน้องวาอยากจะของงบซื้อชุดน้องสาวเจ้าบ่าวอะค่ะ น้องวาอยากให้มันอลังการให้เหมาะสมกับฐานะพี่ลูกหมูนะคะ ได้ไหมคะพี่ลูกหมู
น้องวา ไม่เอาน่ะเกรงใจพี่ลูกหมูเขา
เออ ไม่เป็นไรหรอกปีเตอร์ น้องอยากได้ก็ให้น้อง แค่นี้ไม่มีปัญหา
ทั้งสวยทั้งใจดีแบบนี้สินะคะพี่ปีเตอร์ถึงได้รักมาก
พี่หมูแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกวัน งานแต่งพี่ทั้งที
ยินดีด้วยนะครับ นี่เยวาซองมันต้องเป็นของพี่สิ
โธ่พี่ปีเตอร์เดี๋ยวพี่ก็ได้แต่งงานกับพี่ลูกหมูแล้ว ยังไงของทุกอย่างก็ต้องตกเป็นของพี่ซองแค่เนี้ยน้องขอไม่ได้หรือไง
อ่าจริงๆเลยแกเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว ลูกหมูยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาหนีไม่มาแต่งกับพี่แล้วเหรอ
ปากเสียถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฉันก็ขาดทุนแย่ดิ ฉันอุตส่าห์เสียตังค์เลี้ยงข้าวไปตั้งหลายมื้อ
โอ้ยหยอกหยอกน้องล้อเล่นนะ
เอ้าวัน
สวัสดีค่ะพี่ปีเตอร์ สวัสดีจ้าวา
สวัสดีจ้า
อ้าวแล้วพี่ลูกหมูล่ะไม่มาด้วยกันเหรอ
อ๋อ มาสิ มาได้เลยค่ะ เดินระวังระวังนะคะ
เออวัน
อยู่นี่ค่ะ โอเคนะคะ
เออวัน ปีเตอร์ล่ะ
วัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม ลูกหมูอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
วัน ปีเตอร์เขายังไม่รู้หรอ วันยังไม่บอกปีเตอร์หรอ
เอ่อ พี่ปีเตอร์คะ พี่ลูกหมูเขาประสบอุบัติเหตุค่ะ หมอบอกว่ากระจกตาของพี่ลูกหมูมีปัญหา ทำให้พี่ลูกหมูไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วค่ะ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่รีบบอกอ่ะมาบอกแล้วตอนนี้
ใช่พวกเธอเป็นบ้าเหรอคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆหรือไง
เออ คือ ฉันอยากจะบอกนะ แต่ฉันกลัวพวกเธอรับไม่ได้
รับไม่ได้ก็ใช่สิใครจะไปรับได้ พี่ปีเตอร์ตาบอดแบบนี้ขืนแต่งงานไปก็เป็นภาระพี่เปล่าๆเผลอๆจะตกมาถึงหนูด้วยหนูไม่เอาหรอกนะ
พี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน ใครมันจะอยากมีเมียตาบอดอ่ะ
เออปีเตอร์ ถึงฉันจะมองอะไรไม่เห็น แต่ฉันก็ยังเป็นลูกหมูคนเดิมนะ คนที่เธอรักไง
รักเลิกอะไร อย่ามาโลกสวย
ปีเตอร์ทำทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะแล้วความรักของเราล่ะมันไม่มีเหลือแล้วหรอ
เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วน่ารำคาญ
เว่นเวอร์
ปีเตอร์
นี่ทำไมพวกคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าแบบนี้ล่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันขอพี่สาวเธอแต่งงาน ไม่ใช่เพราะรักหรือหลงอะไรหรอก
ปีเตอร์เธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าที่ฉันแต่งงานกับเธอเนี่ยเพราะเธอรวยไงล่ะ อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงอย่างเธออะ ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาอยากอยู่ด้วยหรอก ฉันไม่แต่งกับเธอเธอจะไปแต่งกับใครก็ไป
ไปสิ หรือต้องให้ฉันเอาน้ำมาสาดไล่ ยิ้มอะไรของแก
เป็นอย่างที่หนูบอกไหมล่ะคะพี่ลูกหมู คนพี่เป็นเห็บส่วนคนน้องเป็นปลิง
จริงอย่างที่แกว่า ใครเตือนฉันก็ไม่เชื่อจนได้มาเห็นด้วยตาของตัวเอง
อะไรกัน นี่พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย
ตาพี่ลูกหมูไม่ได้บอดเหรอ
ก็เป็นแผนการของฉันไงที่จะทำให้พี่สาวฉันได้เห็นธาตุแท้ของพวกเธอ พี่ลูกหมูพี่คิดดีแล้วเหรอที่จะแต่งงานกับพี่ปีเตอร์อ่ะพี่กับเขาก็เพิ่งรู้จักกันเองหนูว่าลองดูดูกันไปก่อนไหมเขาดูไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้นะ
จริงๆพี่ก็อยากรอไปก่อนแต่ปีเตอร์เขาเร่งพี่ เขาบอกว่าอยากแต่งไวๆจะได้ไม่ต้องเป็นขี้ปากชาวบ้าน
อืม ไม่น่าใช่นะคะ เอาอย่างนี้พี่หมูอยากรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็อยากรู้สิทำไมแกมีวิธีหรือยังไง
มีสิคะวิธีนี้ได้ผลแน่นอน
วิธีอะไรไหนว่ามาสิ
โอ้คือลูกหมูคือเมื่อกี้ผมแค่หยอกคุณเล่นน่ะ
ใช่ค่ะพี่ลูกหมูแค่ล้อเล่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะเหรอ นี่คนหรือกิ้งก่าเนี่ยเปลี่ยนสีไวขนาดนี้ ฉันไม่น่าเชื่อผู้ชายที่เอาความรักมาเป็นข้ออ้างในการหาผลประโยชน์แบบคุณเลย
ลูกหมู
พี่ลูกหมู ดีแล้วค่ะพี่ลูกหมูหลุดพ้นจากคนพวกนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วไอ้เงินจัดงานเนี่ยฉันถือว่าทำบุญให้กับพวกสัมภเวสีก็แล้วกัน
พี่ปีเตอร์มันด่าพวกเรา
รู้แล้วนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่ลูกหมูอย่าอยู่ให้เสียเวลาชีวิตเลย
เฮ้ยพี่ปีเตอร์เขาไปแล้วอะ
จะวิ่งตามเขาไปไหมล่ะ
ไม่ได้เรื่องผู้หญิงคนเดียวก็จับไม่ได้โอ๊ย โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ